ขนมถ้วยค่
โตเขาจะมา
มันมีรายชื่ออยู่หน้าโรงเรียนที่หนึ่งโรงเรียนที่สองโรงเรียนที่สาม
ะ
เขาคงจะมาแน่เลยแต่ว่าโรงเรียนเรา
ขึ้นมาเลย ไม่ก็ต้องบอกดิ
ไม่ไม่รู้เขาก็บอกคนที่รับผิดชอบ
บอกคนนี้รับผิดชอบ
เราไม่ได้รับผิดชอบ เราไม่รับผิดชอบจ้า เรารับผิดชอบตัวหนังสืออย่างเดียว
หนังสือว่าโทรถามว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการ
ตลอดเวลา
ใจบีไปฉี่ก่อนนะเดี๋ยวมานะ
ยิ่งยิ่งอ๋อไม่อยู่ ลวกจิ้มมันคืออะไรวะนั่นเหมือนไปได้เฉาก๊วยลำไยเอ๊ะเธอไม่กินน้ำลำไยเหรอนั้นเธอชอบไม่ใช่เหรอ
ชอบเหมือนกันแหละ แต่ว่ามีน้ำที่โรงเรียนแล้วอ่ะ
เออเออ
ผู้หญิงค่ะ
เล้งค่ะ
ผู้หญิงที่ของใครนี่ของเธอไหม ของพี่มีแก้วน้ำมีไหม
อันนี้จะเป็นลวกจิ้มค่ะ
อ๋อแล้วเราเขาให้อีก
เอามาเอามาแถมแถม
เดี๋ยวให้เขาถ่าย
มาได้กินมาได้ ได้กินตอนเช้า
เขาทำไม่แค่ไม่แค่
ไม่แก้ไม่ไอ้นี่เอา
จะมาตอนเช้า
แล้วเราแล้วเราไม่มีถ้วยแล้วเรากินของ
ของมีของว่างเคยกิน เดี๋ยวก็เอามาให้เดี๋ยวซื้อ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยววันเลย
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เธอแคบเอาไปปนๆเลยนะเพราะฉันชอบ นี่เราต้องกินกับพวกนี้ไง
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
จะคิดอยู่แล้ว
แล้วก็จะเป็นสูตรแบบไม่ใช่ของบ้านเราไม่ใช่น้ำจิ้มมันก็เป็น
มันเป็นที่กินกับพวกนี้ได้ค่ะ
มันจะหวานๆนะผมว่าเอาเออมากิน
มันก็จะได้ไหมคะเอาได้ค่ะขอโทษค่ะลืมค่ะเดี๋ยวบ้านกินอย่างนี้ค่ะ
บะหมี่บะหมี่
นี่ของใครอ่ะนี่ของ
ของพี่อะไรเหมือนกันไม่ธรรมดา
ค่ะบะ
พี่
ไหมอ่ะ
เอานี่เหลือตะเกียบ
เคยกินอะไร เราจะเก็บไหมพี่อ้อ
เอาช้อนหรือตะเกียบ
เอาตะเกียบค่ะ ตะเกียบ
เออเดี๋ยวดูสาวตัวสาว
หันมามองค่ะ บัวพร
ไม่แกได้ยิน
อุตส่าห์เราหันแต่มันมองแก
อืม ใช่ค่ะ ปิดงบค่ะ ปิดงบประจำปี
ถ่ายยังไม่รู้
ได้กินยังอ่ะ ใช่แล้ว
ปิดงบค่ะ ซวยเบอร์ไหนก่อนคุณเกรซวรินทร์ อ่า สัตว์เลี้ยงดิฉันนะคะ ดักหนูไว้ กลายเป็นเข้าไปเอง แป๊บหนึ่งใจเย็น ใจเย็น อืม ใจเย็นใจเย็น อ่ะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อืม ใจเย็นอย่าอ้าปากฉันกลัว ไอ้คุณเกรซฉันช่วยคุณอยู่นะ อืม ใจเย็นใจเย็น อืม เจ็บเหรอ ใจเย็นใจเย็น อืม จะช่วยยังไงวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น แป๊บนึง ตัวนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะที่ตั้งชื่อว่าเกรทวรินทร์ค่ะ ด้วยความคลั่ง พระเอกเกรท เธอเธออย่าอ้าปากเลย ฉันจะช่วยเธออย่างไร อืม ออกไหม ออกไหม อย่าหันมากา ช่วยอยู่ เอาได้ไหม อืม อ้าปากซะเดี๋ยวก็ไม่ช่วยซะเลยนี่เอาขยับตัวสิ ขยับตัวได้แล้วนี่ ขยับตัวสิ ได้ไหมขยับตัวได้ไหม อืมเดี๋ยวก็ตีเลยอ่ะ ขยับตัวได้ยัง ฉันช่วยเธออยู่ อืม ได้หรือยัง อืม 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 ได้แล้ว อืม ได้แล้วจ้า นี่ฉันช่วยเธอนะสำนึกบุญคุณไหม หืมไปเร็ว ไปเลยไป ไปเร็ว คือ ดักหนูไว้นะคะทุกคน แล้วกลับมาถึงบ้านเมื่อวานนะก็เห็นเขาติดอยู่นะแต่เข้าใจว่าเขาตายไปแล้วไงก็กะว่าเดี๋ยววันนี้จะเอาออกปรากฏว่ามันเลื่อนที่ค่ะ มันเคลื่อนที่ก็เลยรู้ว่ามันยังไม่ตายนี่พอช่วยมาดูปากมันนะ ดูปากมันนะ สมควรที่จะช่วยไหมเนี่ยอืไม่ต้องเข้าบ้านฉันอีกนะ ดูนะคะ เขาเขาดักหนูนะเขาไม่ได้ดักเธอลงไปเอง นี่ช่วยด้วยการเอาน้ำมันมาราดนะคะนี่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 อืม หวยก็ไม่ถูกค่ะ แถมยังมาโกงอีกเดี๋ยวเหอะ ตัวนี้ตั้งชื่อว่าเกรทวรินทร์นะคะ อืม ก็ช่วยได้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ตำรวจข้างบ้านมาช่วยค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็พาไปปล่อยเขาเรียบร้อยแล้วจ้า
ค่ะทุกคนหลังจากที่อีทมีปฏิบัติการ ช่วยเจ้าตุ๊กแกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้องรีบกลับบ้านค่ะทุกคนไปบ้านสวนนะคะเพราะอะไรหรอวันนี้วันเกิดพ่อค่ะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวอีทพาไปงาน birthday ของพ่อนะคะเป็นงานเล็กๆในครอบครัวค่ะอีทไปตอนเย็นนะคะค้างหนึ่งคืนแล้วก็ตอนเช้าต้องรีบขับรถกลับมาทำงานต่อจ้าทุกคนตอนนี้พาทุกคนไปงาน birthday พ่อกันค่ะ
วันเกิดสามีค่ะ มาจ่ายตลาดวันนี้มีความสุขค่ะลูกพามาจ่ายตลาด นี่ค่ะมีความสุขมาจ่ายตลาดค่ะ ลูกพามาค่ะน้าไหม แม่อีทค่ะ
ไก่เป็นแพ็คว่าไม่เอากระชาว่า
อืมไม่ต้องเอากระชาเอาเป็นแพ็คพอ
เอาปริมาณไม่เอาคุณภาพ แบรนด์ รังนกเวลแม่พอเบื่อไหมพอเล่เล่พอนี่หลายรมแต่กับผู้หญิงจริงๆเลยตะเล่นี่มีได้ไหม
เลื่อนมาเบียต้นเสื้อจะได้เชื่อ ไม่ ไม่มังแหละ เออลุงน้องทันโลกเบื่อเลย
ไม่ โปใจชื่อ
โอ้ย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อน
ขอให้รวยขอให้รวย
ช่วยงานบุญวันนี้
ก็ว่าปีหน้าปีนี้แน่ก็ยังมาได้เป่าเค้กเป่าเทียนกันอยู่นะก็ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
เอ๊
ห้าใบพอห้าใบพอ
Happy birthday
Day to you
เดี๋ยว
เอโอเมกับโอเมโอ
เออ
เราไม่แบกไม่ปั่นกัน
เครียดเพื่อนไม่เพื่อนไม่เพื่อน
ไม่เปื้อนไม่เครียด
ไม่เพื่อน
ไม่เครียดเลยนะคนหนึ่งไม่เจอคนหนึ่งไม่แบกนี่
ตัวได้เยอะแล้วไหม
อยากกินไหม อ่า
มันตกได้แล้วเหรอในนี้
อืม
อืมเก่งไม่
ช็อกโกแลต ช็อกหน้านิ่ม
เลยนี่
โอ้ตัวเลือดเนาะเลือดตัวเลือด
ไม่เอาเอาไอ้ตัวมาโบเพื่อนมาไอ้ตัว
ช็อกหน้านิ่มสอดไส้สตรอเบอรี่
เหมือนไอ้ตัวหนึ่งนู่นแล้ว โอ้มันไม่ได้มัดปลายตัวนี้ได้นะมันเลยจะไม่
ดาด้านเลยมั้ย
สู้ที่
ต้อง
ว่าดาด้านเลยโรง
เออในมองในถุงเท้าติดตัวนี้นะ
กินไม่ใช่ ไม่ใช่
ต้องการอยู่ใช่ไหม
ผีว่านี้แค่ว่าบอยจิตเลยเมื่อนะ
มันนิ่มมากเลยนั่นเลยลุงก็ มันสบายตีน
ไหนกินหมดเร็ว เบียร์
นู่นนะ
กินต่อเลยนะเอ เตไม่ยอมทอดนี่ไม่ใช่ได้เหรอกลับถึงบ้านทุนมาก็ไปออกกำลังกายโต
วันเลื่อนมัน
ซึ่งก็ไม่ต้องใส่ถุงเท้าอยู่แล้วตากว่าก็
น้ำลูกอยู่ในใจไม่ตัน
มัดมี
เดี๋ยวต้มเต็มออกกำลังกายถ้าเอาออกกำลังกายว่า up and down
น้ำไม่ไม่ได้น้ำยากาพี่ของวัดนั่นจริงๆน้ำยามันใจมันเป็นจิ๊บขวดแล้ว
ฮะ นี่ก็นี่ความเหมือนในว่า
ร่อยแบบแม่เอา
แดดด้วยการ
แดดด้วยแล้วก็
การเราไม่เจอแดด
ว่านี่
ว่านี่ปีเข้าไปนั่งกลุ่มเขาเขาจะดาวเครื่องข้ามมา
เอาบริไม่
สอดไส้สตรอเบอรี่
ช่วงนี้มันมันก็จะมีแค่ขึ้นเบียมแต่ว่า
กลุ่ม ไปผลิตทำความนาน กลุ่มจะไม่รู้กลุ่มพืชเลยวันนี้ทำตู้วันนี้ทำรางวันนี้ทำว่า
ก็แค่ยังแข็งนี่อยู่เลยว่าจุดเตก็จุดประมาณแล้วมันจะเป็นแค่ยาว
อืม
คือมาเลย
ความยุทธมาตินหรือของน้อง
อันนี้เลย
แล้วไม่
จะดาว
เอาอันนี้เลย
ไม่กล้าปืนแล้วเดลต้า
ตึงคือไปนั่งกว้าวทั้งวัน วันนี้เขี่ยเต้าวันนี้เขี่ยหนูต้อง